ศูนย์คนไม่มีเลย ใช่หนูก็ยังงงว่า เออทำไมไม่มีแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เร่งรัดจะต้องรีบมีขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้เปิดรับใครเลย
ใช่
ชอบอยู่คนเดียวมาก
ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
enjoy happy แต่ถ้ามีก็ดีค่ะ มันเหงามาก แต่ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ move on ค่ะ ต้อง move on มีทำมาบ้างก็จะแบบเออก็ยังคิดถึงอะไรก็เขาก็บอกเหมือนที่บอกกับพี่ๆทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ตัวเพชรเองก็ ก็ตอบบ้างว่าขอบคุณบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบ เพราะว่ากลัวจะทำให้เขาเหมือนแบบ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องหัวใจหน่อย ตอนนี้เป็นไงบ้างอะคะ
หัวใจยังว่างค่ะ ใช่ทำงานไปอย่างเดียวเลยช่วงนี้ อืม
มีแบบใคร ดี เอ็ม เข้ามาอะไรอย่างงี้บ้างครับ
ศูนย์คนไม่มีเลย ใช่หนูก็ยังงงว่า เออทำไมไม่มีแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เร่งรัดจะต้องรีบมีขนาดนั้น
อา
เพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้เปิดรับใครเลยใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ถึงกับขั้นปิดกั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็แอบปิดอยู่นะ
แบบดู
แต่ด้วยความที่ไม่มีใครมาด้วยแหละอืม
อา
ก็เลยไม่ได้จะต้องรีบมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือเรียกว่าสภาพจิตใจยังไม่พร้อมจะเปิดรับใคร
ชอบอยู่คนเดียวมาก
ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
enjoy happy แต่ถ้ามีก็ดีค่ะ แต่ไม่มีก็ดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน
ก็แสดงว่าก็มันก็เหงาอยู่บ้าง
มันเหงามาก แต่ก็อยู่ได้ค่ะ <chuckles>
คือยังคือถึงจะเหงาแต่เราก็ยังอยากอยู่คนเดียวก่อน
ใช่ค่ะ มันไม่ไม่พร้อมเลย ด้วยสภาพจิตจิตใจก็
ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไร
เฉยๆ ใช่ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้แข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
แข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์เหรอคะ ยังไม่ถึงร้อยหรอก ใช่
ยัง แต่เราก็ move on แล้วใช่ไหม
แต่ move on ค่ะ ต้อง move on
พอที่จะแบบ
จะเริ่มใหม่ปี๊ดปาดขนาดนั้นใช่ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าแบบว่ายังคิดถึงอยู่ยังแบบว่าแอบดูแอบดูแอบส่องอยู่ตลอดแอบแบบห่วงอยู่ตลอด
ก็ขอบคุณค่ะ
เขายังมีทักมาบ้างไหม
มีมีมาบ้างค่ะ มีทักมาบ้างก็จะแบบเออก็ยังคิดถึงอะไรก็เขาก็บอกเหมือนที่บอกกับพี่ๆทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ตัวเพชรเองก็ ก็ตอบบ้างว่าขอบคุณบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบ เพราะว่ากลัวจะทำให้เขาเหมือนแบบ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อืม
คือตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ move on
เพชรไม่รู้เลยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะถ้าข้อความที่ทักมาก็คิดว่า น่าจะอย่างถ้าอ่านจากข้อความนะคะใช่
จริงๆมันทำให้เราใจอ่อนบ้างไหมอะเพชรเวลาเขาทักมาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเพชรเพชรมองว่าเออระยะเวลาที่เราคบกันเพชรเต็มที่มาตลอดค่ะ แล้ววันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกเพราะเพชรรู้สึกว่าเพชรทำเต็มที่แล้วจริง ๆ อืม
มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปไหม
กับเรื่องความรักเหรอคะ
จาก กับกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเพชรก็ไม่ได้มองมุมมองเปลี่ยนไปนะเพชรมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมชาติของ range อายุคนด้วยที่แบบว่าอาจจะมีในเรื่องที่เอาจะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะในที่เพชรอายุเท่าเขาเพชรก็เป็นแบบเขาอะไรเงี้ยซึ่งเพชรก็มองว่าณตอนนี้เป็นเพื่อนกันดีที่สุดเป็นพี่น้องกันดีที่สุดค่ะ